Hi student สวัสดีนักเรียนชั้นป .4 ครูดิวทุกคนนะคะ วันนี้อยู่กับ English Online ครูดิวนะคะ เมื่อชั่วโมงที่แล้วนะคะ เราก็ได้เรียนเกี่ยวกับเรื่อง food and drink ไปแล้วใช่ไหมคะ เราเรียนเกี่ยวกับชื่ออาหาร ชื่อเครื่องดื่มไปเรียบร้อยแล้ว คราวนี้ค่ะ เมื่อเราต้องการ ordering the food or drink, when you want to order เมื่อเราต้องการที่จะสั่งอาหารใช่ไหมคะ เราจะไปสั่งได้ที่ไหน Yes, go to the restaurant, okay? Where you want to order the drink, go to the restaurant, okay? Menu in the restaurant นะคะเมื่อเราเข้าไปที่ร้านอาหารนะคะ When you come to the restaurant เมื่อเราไปที่ร้านอาหาร when the first thing you do สิ่งแรกที่เราจะทำคือ Yes, see the menu นะคะ เราจะพูดแบบนี้ค่ะ Can I see a menu, please นะคะ เมนูก็คือขออนุญาตดูเมนูหน่อยได้ไหมนะคะ เมนูคำนี้นะคะ แปลว่า รายการอาหารนะคะ เมนูคือรายการอาหารนั่นเองนะคะ เวลาเราจะพูดขออนุญาตดูเมนูพูดว่า Can I see a menu, please หรือ menu please ก็ได้นะคะ โอเค ถ้าเราบอกว่าขอดูเมนูแล้วเมื่อเราดูเมนูเสร็จแล้วนะคะ ก็จะสั่งอาหารค่ะ I recommend the soup นะคะ สั่งซุปนะคะ พิซซ่า โอเค สั่งอะไรก็ได้ที่เราเมื่อทานเสร็จแล้วนะคะ เราสั่งอะไรก็ได้ที่เราอยากทานนะคะ เมื่อทานเสร็จแล้วเราก็จะเวลาเราพูดให้เขา bill please หรือ check please ก็ได้นะคะที่แปลว่าเก็บเงิน อันนี้เดี๋ยวเราเรียนกันในชั่วโมงหน้า แต่อยากให้รู้ว่าตามการที่เราเข้าไปร้านอาหาร เมื่อเข้าไปร้านอาหารแล้วเราจะสั่งของเนี่ยเราต้องคอยดูเมนูโอเค Repeat after me this word: menu, menu, not เมนูนะคะ ไม่ใช่เมนูนะคะ menu โอเค คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ เมนูในร้านอาหารเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ โอเค ในเมนูก็จะมีประมาณนี้นะคะ เมื่อเราไปต่างประเทศนะ แล้วเราไปเจอหน้าตาเมนูแบบนี้ไม่ต้องงงนะคะ ลูกค้า ไม่ต้องตกใจบางทีไม่ได้ไปแค่ต่างประเทศก็ได้ อาจจะไปร้านอาหารที่แบบเป็นร้านอาหารของชาวต่างชาติในประเทศไทยในบ้านเราในพัทยาเยอะแยะเลยนะคะ Main course คืออะไร พิซซ่า dessert, fruit, drink บางอันคุณครูสอนไปแล้วเด็กๆรู้ แต่ถ้าเรามาเจอหน้าตาเมนูแบบนี้ เอ๊ะเราจะหมายความว่ายังไงนะคะ อันดับแรกเลยมาดู main course นะคะ main course หมายความว่า main course คือ main คือหลักนะคะ หลัก course คืออาหารมื้อหลักนะคะคำว่า main course คืออาหารมื้อหลัก ก็คือมันจะมีอาหารมื้อหลักที่ว่าทานแล้วอิ่มเลย ทานแล้วเราอิ่มเลย เช่น ถ้าเป็นบ้านเราก็เช่นข้าวใช่ไหมคะ ข้าวราดแกงอะไรแบบนี้ที่อิ่มได้เลยนะคะ cheeseburger อันแรกเลย cheeseburger ก็คือเบอร์เกอร์ชีสฉ่ำๆนั่นเองนะคะ หรือจะเป็น double cheeseburger double cheeseburger ก็คือชีส double เลยคูณ 2 มาเลยนะคะ Chicken curry with rice chicken curry curry คืออะไรจำได้ไหม แกงใช่ไหมคะ chicken curry ก็คือแกงไก่ with rice แกงไก่มากับข้าวนี่เองเสิร์ฟพร้อมข้าวนะคะ Macaroni cheese macaroni cheese ก็จะเป็นชีสเยิ้มๆอบมาให้ชีสเยิ้มๆนะคะ Seafood salad seafood salad สลัดก็คือสลัดนั่นแหละค่ะ แต่เป็นสลัดที่เป็นอาหารทะเลนั่นเองนะคะ จะมีผักแล้วผสมกับกุ้งมา มีหอยมานะคะ เป็น seafood salad นะคะ หรือ egg salad egg salad ก็คือเป็นสลัดไข่นั่นเองนะคะ Fish and mushroom pie fish คือปลา and mushroom mushroom คือเห็ดนะคะ เป็นปลาและเห็ดเป็นพายนะคะ เป็นพาย เป็นพาย คราวนี้main course เด็กๆเห็นเมนู main course แล้วเนี่ยรู้สึกเป็นไง อิ่มได้เลยใช่ไหมคะ ฉะนั้น main course นี่ก็คือสั่งหนึ่งอันอิ่มเลยนะคะ ถ้าใครต้องการ diet ใช่ไหมอาจจะทานแค่หนึ่งจานแล้วหยุดได้เลยนะคะ ด้านหลังเด็กๆเห็นด้านหลังไหมเอ่ยคืออะไร หน่วยของเขาคือยูโรใช่ไหมคะ เป็นเหรียญนะ เป็นเงินต่างชาตินั่นเองนะคะพวกนี้คือ price ค่ะ ตรงนี้คือ price ค่ะ คือราคานั่นเองนะคะลูก ตรงนี้คือราคานะคะ ฝั่งนี้คือราคานั่นเองนะ ตอนนี้ 1 ยูโรประมาณ 40 บาทเนาะ ประมาณนี้นะคะ ก็คูณ 40 เข้าไปอยากรู้ว่าประมาณกี่บาทนะคะ ต่อมาค่ะเมนูต่อมาคือพิซซ่า พิซซ่าที่ร้านนี้นะคะ มีหลายหน้าเลยนะคะ Chicken pizza หน้าไก่นะคะ Mushroom pizza ก็เป็นแบบเป็นเห็ดนะคะ หน้าเห็ด Four cheese pizza ก็คือ 4 ชีสเลย เป็นแบบ mozzarella cheese คือชีสแต่ละชีสมาผสมกันเป็น four cheese pizza นะคะ Meat pizza meat pizza ก็คือพิซซ่าหน้าเนื้อนั่นเอง หรือว่า seafood pizza ก็คือเป็นหน้าซีฟู้ดนะคะ เป็นหน้าอาหารทะเลนั่นเองนะ ที่มีตัว V ค่ะ ที่มีตัว V ด้านหลังเด็กๆเห็นไหม คือสังเกตว่าจะมี vegetable ก็คือ vegetarian หมายความว่าเป็นของคนที่ทานมังสวิรัติค่ะ มังสวิรัตินะคะ มังสวิรัตินั่นเองนะคะ มังสวิรัติคือ vegetarian นั่นเอง คนที่ทานมังสวิรัติทานได้นะคะ ที่เขามีตัว V ด้านหลัง หมายความว่า คนที่ทานมังสวิรัติก็คือคนที่ no meat ไม่เอาเนื้อเลยนะคะ บนโลกใบนี้คนทานมังสวิรัติเยอะมากนะคะ ถ้าเป็นไปได้เนี่ยทุกวันพระเนี่ยครูดิวอยากจะทานมังสวิรัตินะคะ คือไม่ทานเนื้อสัตว์พยายามนะพยายามไม่ทานเนื้อสัตว์ในวันนั้นนะคะ ก็คือ no meat เลยนะคะ คนที่ไม่ทานเนื้อสัตว์จะทานพวกนี้ได้ค่ะ egg salad ก็คือไม่มีเนื้อสัตว์เลยนะคะ mushroom pizza นะคะ four cheese pizza พวกนี้จะไม่ใส่เนื้อสัตว์นะคะ อันนี้เป็นของมังสวิรัติ vegetarian นะคะ โอเค เมื่อพิซซ่ารู้แล้วมีอะไรก็มีราคาบอกเหมือนเดิมนะคะ have a price นะคะ the different price ราคาต่างกันไปนะคะ ต่อมาค่ะหัวข้อต่อมาคือ dessert. What is a dessert? Did you remember? Remember dessert? อาหารหวานค่ะหรือของหวานนั่นเองนะคะ ของหวานก็จะมีอะไรบ้างในร้านนี้ Ice cream ice cream vanilla chocolate strawberry และแต่จะสั่งเลยว่าจะเอาอะไรนะคะ banana cake นะคะ ก็เป็นเค้กกล้วยหอมอะไรแบบนี้นะ fruit cake fruit cake ก็คือเค้กผลไม้ เด็กๆคะเมนูไม่ได้อย่างที่เราคิดเนาะ เวลาเราเข้าร้านอาหารเราสามารถสั่งได้เลยนะคะ มีประมาณนี้เลยนะคะ เมื่อทาน main course เสร็จแล้วเราจะอาจจะตบด้วย dessert ก็ได้เนาะอ่ะสั่งมานะคะอันนี้เป็น dessert อาหารหวานราคาประมาณนี้เลยค่ะไอศครีมก็น่าจะอิ่มแล้วลูกประมาณ 1 2 ยูโรนะคะ ประมาณนี้นะ แต่มา fruit fruit คือผลไม้ค่ะเด็กๆค่ะ fruit คือผลไม้ มีอะไรบ้าง apple apple นะคะ orange banana pear นะคะ mixed fruit mixed fruit ก็คือได้ 3 ชนิดนะคะ ได้ 3 ชนิด ได้ผลไม้ 3 ชนิดสั่งรวมกันได้นะคะเขาจะจัดใส่จานมาให้อะไรประมาณนี้นะ อันนี้ก็จะมี main course ไปแล้วพิซซ่าไปแล้วนะคะ dessert fruit ไปแล้ว สุดท้ายคือ drink อ่ะลืมให้ดูภาพนี้พิซซ่านะคะ อันนี้พิซซ่าเนาะ อันนี้พิซซ่าน่าจะอยู่ในหมวดนี้นะคะ อันนี้เป็น chicken น่าจะอยู่ใน main course นะ main course นะคะ อันนี้ hamburger burger น่าจะอยู่ใน main course เช่นกันนะอันนี้อยู่ใน main course นะคะ และอันนี้คือ dessert นะ อันนี้ก็ ice cream อยู่ใน dessert และสุดท้ายคือ drink นั่นเองที่ผมจะให้ดูคือภาพนี้นะคะ drink ก็คือเครื่องดื่มทั้งหลายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น water นะคะ น้ำเฉยๆนะคะ water นะคะ หรือว่าจะเป็นorange juice นะคะ ในนี้ก็มี orange juice นะคะ น้ำส้มนะคะ apple juice น้ำ apple นะคะ tea tea คือชานะคะ coffee or water นะคะ มีน้ำประมาณนี้ ในร้านนี้จะไม่มี no alcohol โอเค ก็คือไม่มีเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เลยนะคะ เป็นร้านอาหารทั่วๆไปนะ ไม่ใช่บาร์หรือผับช่วงกลางคืนนะคะ อันนี้เราก็ได้รู้นะคะเกี่ยวกับเป็นเมนูในร้านอาหารนะคะ ว่าจะมี main course ก็คืออาหารที่เราอิ่มท้อง สั่งแล้วอิ่มท้องเลยนะคะหรือจะเป็นพิซซ่าบางคนไม่สั่ง main course แต่แบบมาเรียกเป็นพิซซ่าแทนก็ได้นะคะ dessert เมื่อทานข้าวแล้วก็ต้องทานหวานด้วยนะคะ อาจจะเลือกเป็น dessert ไอศครีม banana cake หรือว่าจะเลือกเป็น fruit ก็ได้นะคะ หรือว่าแล้วก็ที่สำคัญคือต้องสั่ง drink ด้วยนะคะ วันนี้นะคะงานของเด็กๆค่ะ Let's practice เรามาฝึกฝนกันดีกว่านะ คุณครูจะให้เราแยกประเภทค่ะ แยกประเภทโดยที่ครูให้คำศัพท์มาเลย water okay chicken with rice double cheeseburger fruit cake egg salad coffee ice cream cheeseburger tea apple juice banana cake orange juice Okay, write the name in the correct group. ให้เด็กๆเขียนคำศัพท์พวกนี้นะคะ ให้ตรงนะคะ ให้ตรงกับช่องตารางที่ให้มา main course อย่าง main course อันแรกที่เราเห็นเลยก็คือ chicken with rice โอเคเดี๋ยวก็เลิกใส่มาเลยค่ะ chicken With rice นั่นเองนะคะ แบบนี้นะคะ สามารถทำลงในกระดาษในสมุดก็ได้นะคะ เดี๋ยวหรือว่าใครจะปริ้นเอานะคะ เดี๋ยวครูจะส่งภาพนะคะ ภาพใบงานนี้ให้นะคะ เด็กๆสามารถปริ้นและเขียนลงมาได้ เขียนชื่อให้เรียบร้อยนะคะ ถ้าใครปริ้นไม่สะดวกนะคะ ไม่สะดวกปริ้นออกมานะคะ ก็ทำลงในสมุดได้เลยนะคะ แบบนี้นะคะ เอามาใส่ทุกข้อเลยค่ะ ขอให้แยกประเภท และเดี๋ยวครั้งหน้าคุณครูจะพาไปร้านอาหาร และเราเมื่อเราทานเสร็จแล้วเราจะถามว่าอันนี้ราคาเท่าไหร่ หรือตอนนี้มีการซื้อกลับบ้านห้ามนั่งทานที่ร้านอาหาร เราจะมาเรียนรู้กันว่าถ้าเราจะซื้อสินค้านี้จะถามราคาจะถามว่าอย่างไรนะคะสำหรับวันนี้การบ้านมีเพียงเท่านี้นะคะ ให้นำคำศัพท์ที่คุณครูให้นะคะ เกี่ยวกับอาหารมาแยกประเภทว่าเป็น main course dessert or drinks นะคะ ไม่สะดวกทำใส่ใบงานนะคะ ถ้าครูส่งให้ไม่สะดวกปริ้นก็สามารถทำใส่สมุดได้เลยนะคะ โอเค ถ้าใครมีคำถามนะคะ สามารถเด้งไลน์ส่วนตัวมาหาครูดิวได้เลยนะคะ ครูดิวรอเช็คงานพวกเราอยู่นะ โอเค see you bye.